ทั้งก้ม ทั้งมุด ประดุจว่าเป็นรถตัวเองเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับพาพบกับ Toyota Fortuner คันนี้เก็บยก สอง นิ้วครับ สอง นิ้วแบบถูกต้องด้วย เป๊ะๆด้วย มาดูกันว่าทำอะไรมาแล้วบ้าง วันนี้ลูกค้าเลือกมาติด Z-Link นะครับ เป็นรุ่นบอลจอยสีบอลเดี๋ยวพามาชมกันทีละรายการเลยครับ ด้านหน้านะครับก็เป็นล้อสไตล์ออฟโรดนะครับ ออฟอยู่พอสมควรเลยครับ ใส่ยาง เค โอ ทู ครับตัวนี้ เค โอ ทู มี เค โอ ทู ครับ สปริงต้องปรับองศามาเรียบร้อยครับพร้อมสปริง แล้วก็โช้คนะครับจากตัว บี ที เอส เซตจูนโดย Momo Auto World ครับ พร้อมลูกหมากกันโคลงแบบครบๆไม่ต้องกลัวเรื่องสูตรล้อเลยครับอันนี้ แม่นแน่ๆเพราะเจ้านี้เขาค่อนข้างแม่นเรื่องเกี่ยวกับการตั้งศูนย์แล้วก็ปรับจูนรถครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็เป็นสปริงยกเช่นกันพร้อมกับโช้คตัว ดี พี เอส นะครับเซตจูนโดย เจ้าเดิม Momo Auto World ครับตัวนี้เป็นรุ่น sub tank นะครับ sub tank แยกก็ติดอยู่ข้างนอกก็จะทำให้เราสามารถปรับได้ง่ายครับ ปรับความนุ่มความแข็งตามที่เราต้องการ ตอนนี้ลูกค้าปรับอยู่เบอร์เดี๋ยวครับหก เอ่อ ประมาณเบอร์ห้าครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จเราอาจจะปรับลงได้อีกสองเบอร์ครับ เป็นเบอร์สามแล้วมาลอง feeling กันอีกที โดยปัญหาของคันนี้นะครับทางลูกค้าแจ้งว่าเดิมนะครับ มันมีการโยกซ้ายขวาค่อนข้างเยอะครับ คนนั่งหลังก็เวียนหัว นั่งแล้วไม่สบายครับ พอคนนั่งไม่สบายคนขับก็ไม่สบายด้วย เพราะว่าโดนบดอาจจะทำให้รู้สึกไม่สบายตัวไม่สบายใจครับ วันนี้ก็เลยอยากแก้ไขครับ เขาบอกว่านี่โดนชกมาแล้วสามต้นนะครับ ยังไม่จบ วันนี้ลองต้นล่าสุดมาดีขึ้นครับ มีคนแนะนำบอกว่าเฮ้ยอยากให้จบให้สุดต้องมาที่ S T B Power ครับ วันนี้ก็เลยมา S T B Power เพื่อเสริมสร้างช่วงล่างให้ดียิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเป็นไง เราชมด้วยกันเลยครับ ตอนนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนในการสร้างตัวหมุดบริเวณกลางเพลานะครับ เราก็จะมีการเสริมฉากรับแรงนะครับ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับบริเวณรอยเชื่อมเรานะครับ
เมื่อทำฉากเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมีการเก็บรายละเอียดตัวชิ้นงานแล้วก็รอยเชื่อมนะครับ เพื่อให้ดูสวยดูเนียน แล้วก็ลบพวกคมพวกรอยสะเก็ดที่มันเกิดขึ้นจากการเชื่อมครับ จากนั้นนะครับก็เป็นการทำความสะอาดพื้นผิวนะครับ โดยใช้ตัว อารมณ์เหมือนแปรงลวดนะครับ เก็บทำความสะอาดเอาพวกคราบดินคราบฝุ่นคราบหินหรือคราบเศษเหล็กนะครับ ที่มันเกิดขึ้นออกบริเวณหน้าผิวงานนะครับ ก่อนที่จะทำความสะอาดอีกขั้นแล้วจึงจะทำสีป้องกันสนิมครับ
เดิมนะครับ ลูกค้าอย่างที่บอกเขาเป็นสเต็ปยกมาแล้ว ตอนนี้เขาก็มีการใส่ ตัว drop กันเซนะครับ ซึ่งเป็นวิธีการแก้ไขเรื่องล้อล้นได้อย่างถูกต้องนะครับ เพราะว่าถ้าเรายกแล้วไม่ใส่ตัว drop กันเซนะครับ ระยะตรงนี้มันจะไม่มีการเพิ่มระยะมันเท่าเดิมจะชันขึ้น ทำให้ระยะมันหายไปล้อมันจะล้นครับ การใส่ drop กันเซแก้ปัญหาล้อสองข้างล้นไม่เท่ากัน แต่ถ้าใส่วัดลิงก์แล้วเราจะตั้งให้ใหม่ทุกคันครับไม่ต้องห่วง
เมื่อเราเตรียมชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะครับทำความสะอาดเอาคราบต่างๆออกได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เช็ดทำความสะอาดผิวงานอีกครั้งหนึ่งครับก่อนที่จะพ่นกันสนิมนะครับเพื่อไม่ให้เศษดินหรือเศษฝุ่นที่เกาะอยู่นะครับ ทำให้ฉีดสีพ่นกันสนิมไปแล้วไม่ถึงเนื้องานที่แท้จริงหรือไม่ถึงเนื้อเหล็กนั่นเองครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการพ่นสีป้องกันสนิมนะครับซึ่งสีที่เราเลือกใช้นะครับก็เป็นสีพวก undercoat ครับคือเป็นสีที่ใช้พ่นสำหรับช่วงล่างโดยเฉพาะไม่ได้เป็นสีกระป๋องหรือสีสเปรย์ทั่วไปนะครับทำให้มีการยึดเกาะแล้วก็ป้องกันการเกิดสนิมบริเวณตัวชิ้นงานได้เป็นอย่างดีครับ ใครที่อยากพ่นกันสนิมเองนะครับหรือมีชิ้นส่วนช่วงล่างที่เป็นสนิมนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ในการพ่นได้ครับ หลังจากทำสีกันสนิมแล้วก็รอแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะประกอบแขนตัว Z-Link นะครับเข้าไปกับตัวรถและอุปกรณ์ที่เราสร้างไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
โดยการกำหนดว่าจุดไหนจะเป็นจุดเชื่อมนะครับ เราจะมีการขึ้นแบบก่อน แล้วก็วัดล้อทั้งสองข้างนะครับ เพื่อไม่ให้ล้อสองข้างนะครับ มีการล้นไปข้างใดข้างหนึ่ง จนมากเกินไปนะครับ เมื่อล้อสองข้างมีความล้นเท่ากันแล้ว เราค่อยจึงกำหนดตัวหมุดว่าควรอยู่บริเวณไหน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตัวหมุดเองอ่ะก็ต้องดูเรื่องระยะยุบเป็นหลักด้วยครับ การดูระยะยุบจะดูได้สองจุดนะครับ คือจุดแรกคือยางกันกระแทกครับ กับสองระยะยุบของโช้คตรงบริเวณแกนโช้คครับ มันจะมีรอยอยู่ว่ารถ การใช้งานปกติยุบได้แค่ไหน หรือยุบสุดได้ขนาดไหนครับ เราจึงจะกำหนดจุดว่าตัว Z-Link เราจุดกึ่งกลางจะอยู่บริเวณไหนครับ
จากนั้นนะครับก็จะตัดตัวเกลียวน็อตนะครับที่มันเหลือหรือที่มันเกินออกมาจากที่เราทำไว้นะครับเพื่อไม่ให้ไปบาดยางอะไหล่นะครับแล้วก็ลดพื้นที่ด้านหลังครับเพราะว่ารถบางรุ่นนะครับยางอะไหล่ค่อนข้างใหญ่กลัวจะมาโดนได้ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้านะครับเลือกติดตั้งเป็นรุ่นบอลจอยนะครับแขนสีบอลแบบเชื่อมกับเสื้อเพลานะครับซึ่ง คันนี้นะครับคือ Toyota Fortuner นะครับ คันนี้สเต็ปยกสองนะครับตัวหมุดกลางก็จะอยู่สูงขึ้นมานิดนึงและแน่นอนครับเมื่อติดตั้งตัว Z-Link ของเราแล้วเราสามารถปรับโช้คลงได้คันนี้ลงไปเลยครับสองเบอร์ มาดูกันครับว่าลงแล้วเป็นไง ส่วนยางอะไหล่นะครับก็สามารถติดตั้งได้ปกติครับ ไม่มีปัญหา เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เอาลงจากฮอยครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าเขาวิ่งมาไกลจากหนองจอกครับ นานๆจะว่างมาติดตั้งที โดยเดิมนะครับก็ เปลี่ยนช่วงล่างมาหลายชุดนะครับ ตัวโช้คก็ยังไม่ตอบโจทย์สักที ตัวนี้ก็ดีขึ้นมากครับ แต่ก็ยังมีอาการโยกโยนอยู่ ยกมา สอง นิ้วชอบทรงนี้ครับ แต่ก็อยากใช้งานให้ดีขึ้น วันนี้ถามหลายๆคนเพื่อนเขาแนะนำว่าอยากให้จบให้มาติด Z-Link ครับ สุดท้ายลูกค้าบอกก็ต้องมาครับ วันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยออกมาแบบนี้เลยครับ สำหรับ Fortuner คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าหล่อและบึกบึนมากครับ เป็นทรงยกสองที่กำลังดีครับ ใช้งานได้ไม่ลำบากมากนัก จากการทดสอบนะครับ พบว่ารถมันนุ่มขึ้นครับ มีความนิ่งขึ้น ควบคุมรถง่ายขึ้นครับ อาการท้ายโยนท้ายสะบัดนะครับ ถือว่าหายไปเลย ปกติถ้าปรับโช้คเบอร์นี้นะครับ แน่นอนว่ายบยาบและโยนแน่ ถามลูกค้าไปลูกค้าบอกว่าหายโยนแล้วครับ ดีขึ้นมาก ปกติปรับห้ายังโยนเลยครับ นี่เหลือสาม รถนิ่งกริบ